อนกันอีกตายแล้วท่องเที่ยว นัดกันไปหรือเปล่า นะอย่าลืมโทรไปนัดกันนะจีนนะฮะเบอร์โทรศัพท์ของพี่เขานะคะ 0951190002 สิ่งที่เกลียดเกลียดเหมือนกันเลยเกลียดใครไม่รู้นะฮะเกลียดจิ้งจกมากๆนะฮะเกลียดผีอะไรอย่างนี้ไม่ชอบเลยนะจิ้งจกนะฮะ
โชว์หน้าหน่อยโชว์หน้าหน่อย
ไม่ยอมโชว์หน้าอะไรเลย
อ้าวโชว์หน้าหน่อยครับ อายุเท่าไหร่นะคะ
อายุเหรอฮะอายุก็ตอนนี้ ทาย
34
อ๋อก็รู้กันแล้วนี่34นะฮะ
อายุ 34
อายุ 34 ปีนะฮะขอทายว่าอายุรถเนี่ยประมาณ600 ปี
โอ้โห
ก็ขอทาย
อะไรจะ
ไว้เยาว์วัยไว้ก่อนนะฮะ
ยาวไวขนาดนั้น
ต่อไป
วัยเดียวกันได้
ไปพี่
กัน
ต่อไปท่านสุภาพบุรุษคุณวิลาศคนไหนเอ่ย คุณวิลาศนะฮะชื่อเล่นชื่อพี่เอกนะฮะ เป็นผู้จัดการฝ่ายคนมีหน้าเราหุ่นดี
มีห่วงยางอยู่
นะสิ่งที่ชอบขัดแย้งกันมากๆการกิน <laughs> นะฮะอยากกินมากๆแต่ว่าไม่อยากอ้วนใช่ไหมพี่นะฮะ พี่อุ๊ดอายุเท่าไหร่ฮะลองทายดู
ไม่เรา
40 44 40 นะฮะ
คุณป้าคนไหนครับ
อะไรนะฮะอ๋อคนนี้ฮะคนนี้
คนไหน ไหนคนนี้ป่ะ
นี่ฮะรูปหล่อคนนี้แหละฮะรูปหล่อ
เดี๋ยวต้องเอาด้านนี้ไปทางนู้นหน่อย
โอเค
คนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ คนนี้แหละครับชื่อคุณอัมพลนะฮะหรือว่าชื่อคุณพลนะฮะตำแหน่งเป็น O&M ใช่ไหมฮะ Manager นะฮะบริษัทนะฮะ Head อยู่ที่ Head Office ด้วยเช่นกันนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็คือ 0952999617 นะครับสิ่งที่เกลียดสิ่งที่ชอบล่ะครับไม่เห็นบอกเลย
สิ่งที่เกลียดเลยฮะ
อ่าฮะ
เกลียดความไม่จริงใจครับ
เกลียดความไม่จริงใจนะฮะแล้วสิ่งที่ชอบล่ะครับ
ชอบทุกคนที่มีอัธยาศัยดีครับ
ชอบทุกคนที่มีอัธยาศัยดีนะฮะลองทายสิครับว่าพี่เขาอายุเท่าไหร่นะครับ
อายุเท่าไหร่
คุณพี่ว่าพี่เขาอายุเท่าไหร่ฮะ
49ค่ะ
49
45
45เท่าไหร่นะฮะ
54
54สงสัยเป็นเพื่อนกันแน่เลยนะฮะ
คนทายถูกฮะ
มีคนทายถูกนะฮะพี่
แต่ต้องกลับตัวนะฮะ
54
54นะฮะ54 นะ
จริงเหรอ
ใช่พี่เขาเนื่องจากอายุ54นะครับเขาก็เลยทายอายุรวมกันนะฮะคืออยากจะหาพรรคพวกด้วยกันนะฮะทายเป็น940
900อ่ะ รวมแล้ว 900
ปี
ไม่ถึงพันไม่ถึงพัน โอเค คุณครับ
นะฮะท่านชื่อเล่นชื่อคุณรัตนะครับนะฮะเป็น marketing นะครับนะฮะ ซุปเปอร์สปอร์ตนะครับผม
38
8ค่ะพี่แมวไทยอายุเต็มคันรถก็คือ798 798 ปีนะ ต่อไปคุณเพนประภา
พี่หนู
อ๋อเหรอชื่อหนูเหมือนกันนะอ๋อสองหนู หนูใหญ่กับหนูเล็ก นะชื่อพี่หนูเหมือนกันนะฮะเป็นผู้จัดการสาขาลาดพร้าวนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นไปหานะฮะไปบอก